สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ เอฟ กิตติพาเที่ยวนะครับ วันนี้จะมาเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ธรรมรงค์นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่เกิดของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมด้านในกันเลยนะครับ ว่าด้านในจะเป็นยังไง ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด้านในพิพิธภัณฑ์ธรรมรงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าถึงแม้ด้านนอกจะอากาศร้อนนะครับ แต่ด้านในเนี่ยร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็คือ ที่ที่มีรูปถ่ายของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีรูปอะไรบ้างและบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ และห้องต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องครัวนั่นเองนะครับ บอกเลยว่ามีความโบราณมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีความสวยงามสหานะครับ ของเก่าๆนะครับ บอกเลยว่ามีเสน่ห์ของมันนะครับ ทั้งอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับ ห้องต่อไปเนี่ยบอกเลยว่ามีทั้งเครื่องครัวกระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ อุปกรณ์ทำอาหารต่างๆที่เป็นสมัยก่อนนะครับ แล้วก็มีปิ่นโตเก่าๆด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ ว่าจะมีความเก่าเป็นอย่างไรนะครับ ความโบราณเป็นอย่างไรนะครับ ในห้องนี้เลยมาเลยครับ และข้างๆห้องครัวนะครับก็จะเป็นโอ่งไว้กักเก็บน้ำฝนนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไม่มีน้ำประปาใช้นะครับ อาจจะต้องรองน้ำฝนนะครับ เพื่อเป็นการประกอบอาหารนั่นเองนะครับ เป็นวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนั่นเองนะครับ ทุกคนนี่เลยโอ่ง และห้องต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นั่นเองครับ ห้องนี้นะครับด้านในก็จะมีอาวุธโบราณตั้งอยู่ด้วยนะครับ อาวุธโบราณจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูด้านในได้เลยนะครับ และเมื่อเข้ามายังในบ้านนะครับ ก็จะเป็น ลำดับสกุลวงศ์ติณสูลานนท์นั่นเองนะครับ ด้านหลังของผมนี่เลย แล้วก็จะมีรูปปั้นของต้นสกุลติณสูลานนท์นั่นเองนะครับ เมื่อเดินเข้ามาอีกนะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปถ่ายของท่านติณสูลานนท์นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นแหล่งรวมของท่านติณสูลานนท์นั่นเองนะครับ และนี่คือรูปถ่ายของท่านนะครับ และห้องต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องที่ไว้ใช้พักผ่อนของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นั่นเองนะครับ ด้านในก็จะเป็นความโบราณนะครับ เป็นความเก่าแก่ของสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีครบทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตกแต่งด้วยองค์ประกอบของเก่านะครับ ก็คือดั้งเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับ ด้านหลังของผมนี่ก็จะเป็นพัดลมเก่านะครับ แล้วก็จะมีดวงไฟนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีรูปถ่ายของท่านต่างๆนานานะครับ มีแม้กระทั่งหมอนสมัยก่อนนะครับ แล้วก็มีหีบของสมัยก่อน ตู้สมัยก่อนก็ยังอยู่ครบเลยนะครับ ซึ่งถัดมาด้านในนะครับ ก็จะเป็นเตียงสมัยก่อนนั่นเองนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็คือเตียงสมัยก่อนนะครับ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ บอกเลยว่าที่นี่มีความดั้งเดิม แล้วก็สวยงามสุดๆไปเลยนะครับ เอกลักษณ์เสน่ห์ยังมีครบเลยนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่มีวัตถุโบราณต่างๆนะครับ ที่เขาได้เก็บไว้นะครับ เพื่อให้ลูกหลานอย่างพวกเรานะครับ ได้มารับชมนะครับ วัตถุโบราณต่างๆนะครับ บอกเลยว่าวัตถุโบราณต่างๆเนี่ยมีค่ามากๆเลยนะครับสำหรับสมัยนี้นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่พวกเรานะครับ เข้าชมได้ฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าวัตถุโบราณที่เก็บไว้ในตู้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ วันนี้อยู่กับเอฟกิติพาเที่ยวนะครับ บอกเลยว่าสถานที่นี้นะมีความสวยงามมีความเป็นเอกลักษณ์มีเสน่ห์เป็นของตัวเองมากๆเลยนะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์ธำมรงค์อย่าลืมมาดูด้วยตาของตัวเองนะครับ ทุกคนเจอกันครับ วันหน้าจะไปที่ไหนเอฟกิติพาเที่ยว